สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ ธรรมชาติสดใสมาก ตอนนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติผ้าห่มปกจังหวัด เชียงใหม่ จุดนี้คือมุมกว้างนะจ๊ะของบริเวณบ่อน้ำพุทั้งหลาย ถ้ามองดีๆ จะเห็นว่าบางบ่อมันมีควันขึ้นนะ เดี๋ยวจะพาไปถ่าย ใกล้ๆนะคะ <laughs> อ่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ข้อมูลก่อนค่ะ เขาบอกว่าจริงๆที่สันกำแพงก็มี น้ำพุร้อนค่ะ แต่เขาบอกว่าฝางเนี่ยจะสวยกว่าแล้วก็ ใหญ่กว่านิดนึง ที่นี่แร่ธาตุเยอะนะคะ มีแคลเซียมโซเดียมซัลเฟอร์ แล้วเขาก็เชื่อว่ามันช่วยในเรื่องของการรักษาโรคผิวหนัง โรคไขข้ออักเสบได้ ผู้ใดไขข้อไม่ค่อยดีมาเลย มาแช่น้ำร้อนกันนะคะ ให้ระบบ การหมุนเวียนโลหิตต่างๆดีนะคะ มาอาบน้ำได้ ที่นี่เขาผ่านการวิเคราะห์แล้วว่าคุณสมบัติสามารถใช้อาบน้ำได้อย่างปลอดภัย เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ เดินเข้ามาจะเห็นควันนะคะ แล้วก็เนี่ยเห็นปะ อันนี้คือธรรมชาติเลยนะจ๊ะ ไม่ได้มีใครไปต้มไปลวกอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขามาเขาจะเอาไข่สดมาด้วย แล้วเขาก็ จะเอามาต้มกินได้เลย แป๊บเดียวก็สุกแล้ว เห็นเปล่า เนี่ยมันก็จะมีช่องทางน้ำไหลนะคะ เป็นเหมือนลำธารเล็กๆ ซึ่งทั้งหมดก็คือจะเป็นน้ำร้อน เมื่อกี้ลองเอามือจุ่มแล้ว ร้อนจริง ไม่ล้อเล่น บ่อนี้บ่อใหญ่สุดเลย นี่ บ่อต้มไข่ นี่ไงเขาเขียนไว้ บ่อต้มไข่อุณหภูมิ 87 องศาค่ะ บอกเลยไข่ไก่ 20-30 นาที ไข่นก 15-20 นาที ลองไหม เราไม่ได้เอาไข่มาเนาะ เนอะจริง ใช่ อ้อมว่ามันแป๊บเดียวแหละ นี่
ร่องรอยของการ
เขามีตะปูยื่นออกมาเห็นปะ ตะปูเนี่ยก็คือเป็นที่สำหรับให้เราแขวนห้อยไข่ลงไปต้มนะจ๊ะ เห็นไหม
ใครทำไข่ตก
ไหน แล้วถ้าใครทำไข่ตก <laughs> นี่ช้อน ใช่ไข่ตกเหรอ อาจจะเอาอันเนี้ยใส่ไข่แล้วลวกตรงกลางก็ได้คุณแหม
อืม
อันเนี้ยดูใกล้ๆค่ะเห็นปะ มันปุดๆๆอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ย น้ำพุร้อนตรงเนี้ยสามารถนำมาผลิต กระแสไฟฟ้าได้ สวยนะ สวยนะคะ มาเลย มาเที่ยวเลย อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกค่ะ น้ำพุร้อนฝางนะสาเหตุที่มีน้ำพุร้อนตรงนี้ เพราะว่าพื้นที่ตรงบริเวณอุทยานแห่งนี้ใช่ไหมคะ มันคือมีลาวาอยู่ด้านล่างใช่ปะ
ชั้นใต้ดิน
ชั้นใต้ดินแล้วมันยังไม่นิ่งใช่ปะหินมันยังไม่นิ่ง
หินมันยังไม่เย็นตัว
ยังไม่เย็นตัวแล้วความร้อนมันยังคงมีอยู่ส่งผ่านมาสู่พื้น
น้ำใต้ดิน
น้ำใต้ดิน แล้วก็
น้ำบาดาลนั่นเอง
มันก็คือน้ำบาดาล โอเคไหม ข้อมูลตามนี้นะต้องปึกใช่ปะ บายบายสักทีโอเคค่ะบังเอิญเจอดอกไม้ค่ะสวยสวยสวย